โห รวยแล้วกู ครับพี่ไม่มีไม่เป็นไรครับขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ยแกทำแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย ไป ไป ฝากก่อนด้วย
พี่แมน พี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย หาพี่ตั้งนานเลย
เออคือ
พี่ ทางโรงพยาบาลเขาโทรมาพี่ ค่าผ่าตัดของพ่อยังขาดเงินอีกหนึ่งแสนบาทอะ
เอ้า ลืมกระเป๋าไว้ในรถนี่
พ่อต้องแย่แน่ๆเลย ถ้าเกิดว่าเราหาเงินไม่ทันภายในวันนี้อะ
นะ เมื่อกี้นี้พี่ลองโทรหาญาติๆดูแล้วนะ ไม่มีใครช่วยเราได้เลยพี่ทักหาเพื่อนๆก็ไม่มีใครตอบเลย
ทำไงดีอะพี่
เงินเยอะขนาดนั้นเนี่ย เราจะไปหาที่ไหนทันอ่ะ
เอ๊ะ แล้วนี่ กระเป๋าใครอะพี่
อ๋อ น่าจะเป็นของเจ้าของรถคันนี้แหละมั้ง เมื่อกี้พี่เดินมาแล้วพี่เห็นขโมยมันกำลังงัดรถอยู่ แต่พี่ไล่ตะเพิดไปแล้วแหละ มันวิ่งหนีไปแล้วนี่พี่ก็กะว่า จะรอเจ้าของรถเขากลับมา
ไหนดูหน่อยสิ โห เงินตั้งเยอะเลยอะ นี่พี่โง่หรือเปล่าเนี่ยเราเอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาพ่อได้เลยนะ
ไม่ได้หรอกหนูนะ พ่อเราเคยสอนไว้นะไม่ว่าเราจะลำบากแค่ไหนเนี่ยเราไม่ควรไปเอาของของใครเพราะว่าเรามีศักดิ์ศรีแล้วความซื่อสัตย์มากพอแต่ถึงเราเอาเงินนี้ไปรักษาพ่อจนหายเนี่ยพ่อคงไม่สบายใจหรอก
มันก็จริงอยู่ งั้นเราเอากระเป๋าใบนี้ไปโรงพักกันไหมพี่
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ กระเป๋าใบนี้เป็นของฉันเองค่ะ พอดีเมื่อกี้ฉันรีบไปหน่อย ก็เลยลืมกระเป๋าไว้ในรถอะค่ะ
ครับ นี่ครับ คราวหลังคุณก็ระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ขโมยมันเยอะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
งั้นผมกับน้องขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ
ครับ
คุณเอาเงินนี้ไปเป็นค่าผ่าตัดให้พ่อคุณก่อนสิคะอีฉันได้ยินว่าคุณต้องใช้เงินรักษาพ่อคุณ เรื่องแบบนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ
คุณครับแต่ พวกเราไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับผมคงรับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอกนะครับเกรงใจอะครับ
ถึงเราจะไม่รู้จักกัน แต่พวกคุณสองคนเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเลยนะคะ ฉันได้ช่วยเหลือคนที่ซื่อสัตย์แบบพวกคุณสองคนก็คุ้มแล้วค่ะรับไว้เถอะนะคะ
พี่แมน
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับเงินนี้ผมไม่ได้เอาของคุณไปฟรีนะครับถ้าผมทำงานเก็บเงินได้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบทยอยคืนให้คุณจนครบเร็วๆที่สุดนะครับ
ก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นความสบายใจของคุณ นี่เป็นนามบัตรของฉันค่ะ ไว้คุณจัดการเรื่องพ่อของคุณเรียบร้อยแล้วแวะมาหาฉันที่บริษัทได้เลยนะคะ
โอเคครับขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะได้เงินไปรักษาพ่อแล้ว
ความซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้